สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเยาวราชสโมสร
ไทหวาเหวินอี้
เยาวราชสโมสร
ไทหวาเหวินอี้
เยาวราชสโมสร
ไทหวาเหวินอี้
อ้าพอแล้ว <laughs> สวัสดีครับ อาจารย์เม้งสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณคุณหมอครับ
ครบหนึ่งอาทิตย์อีกแล้วทุกวันพฤหัสบดีนะครับ
ไอ้ ครับ
เวลาห้าโมงครึ่งไปจนถึงหนึ่งทุ่ม
หนึ่งทุ่มครับ
ก็จะพบกับเราทั้งสองคน
ครับ
และก็กองทัพนักร้องนักแสดงด้วย
ครับ
วันนี้เรื่องของการแสดงวันนี้จะเป็นเรื่องของงิ้วโดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ครับอ๋อคุยถึงเรื่องงิ้วเพราะว่ารายการของเราบอกอะไรมีหลากหลายแล้วก็ให้สาระอะไรต่างๆ
อ่าครับ
ก็คุยถึงเรื่องงิ้วนะ
อืมคุยถึงเรื่องงิ้ววันนี้
คุณรู้ไหมนะคุณหมอว่างิ้วของประเทศจีนมีกี่ชนิด
เอ่อไม่รู้แต่รู้ว่ามีงิ้วปักกิ่งมีงิ้วกวางตุ้ง
นะฮะ
สุดท้ายไม่มีความรู้ มีเท่าไหร่ครับมีเท่าไหร่อาจารย์
จริงๆงิ้วของประเทศจีนมีหลายร้อยชนิดเนี่ยมีสองร้อยกว่าชนิดเนี่ยมันแล้วแต่ละมณฑลอย่างนี้เช่นงิ้วปักกิ่งเขาเรียกจิงจือนะแล้วก็มีของเอ่ออันเฟยก็เอ่อของมีของเมซี่
ครับ อืม ครับ
นะแล้วก็มีคุยเอ่อมีเซี่ยงไฮ้ก็มีเย่จื้อหู่จือ
ครับ
แล้วก็มีกวางตุ้งเขาเรียกเย่จื้อแต่งิ้วแต้จิ๋ว
แสดงว่า ความต่างกันก็คือว่าแต่ละมณฑลก็ทำให้เกิดเอกลักษณ์เฉพาะตัวของตัวเอง
ครับ อ่าถูกต้องแต่ส่วนใหญ่งิ้วนี่เขามีการศึกษาและแลกเปลี่ยนนะ
อ่า ครับ
ส่วนใหญ่อย่างงิ้วปักกิ่งก็จริงๆงิ้วปักกิ่งมันก็มาจาก งิ้วหลายๆอย่างไปรวมอยู่ในด้วยกันนะฮะ
อ๋อเอาของดีของแต่ละมณฑลมาเจอกัน
เออเมื่อก่อนคนที่ปักกิ่งมันเป็นเมืองหลวงไงและศิลปินแต่ละแต่ละแต่ละที่อย่างเงี้ยอย่างพวกที่ฮั่นจีแล้วก็ฉิงเชียง
ครับ อืม ครับ
นะแล้วก็ฮุยซี่มันสี่อย่างไปไปแสดงที่ปักกิ่ง นะศิลปินการรวมตัว
อ๋อ ครับ
รวมเป็นคณะเดียวกันเอาของคนก็อันอย่างเหมือนกับคนใต้แหละ นะคนอีสาน
ครับ
นะคนภาคกลางหรือพวกสุพรรณอย่างเนี้ยพวกเนี่ยก็ศิลปินรวมกันก็เอามารวมเป็นกลายเป็นงิ้ว
อืม ครับ อ่า
ปักกิ่งขึ้นมาครับ
แต่ถ้าเกิดพูดถึงประเทศไทย
ครับ
เอ่องิ้วแถบไหนที่จะเป็นที่รู้จักกันนะครับ
จริงๆเพราะว่าประเทศไทยอ่ะคนส่วนใหญ่ ชาวจีนพุทธเดมันจะเป็น แต้จิ๋ว
ใช่คนจีนแต้จิ๋วอพยพมาเยอะที่สุดครับ
เยอะที่สุด นะฮะ เยอะที่สุดแล้วก็ทีนี้คนแต้จิ๋วเมื่อมาที่ประเทศไทยแล้วอ่ะ
ครับ
แล้วก็มักจะแต่ละที่มันก็มีการสร้างศาลเจ้าใช่ไหม
ครับ
แล้วสมัยก่อนเยาวราชก็มีสร้างวิก พอเขามีมีสตังค์แล้วก็อยากหาบันเทิงนะเมื่อก่อนบันเทิงไม่มีอะไรก็เชิญงิ้วแต้จิ๋วเข้ามา
อ่า ครับ
และแต่ละศาลเจ้าเขามีเทศกาลต่างๆก็มีการบวงสรวงอะไรนะทำพิธีประกอบก็ต้องมักจะเชิญงิ้วมาแสดง
ครับ
ให้ผู้ที่มาไหว้เจ้า
อ่า
ดูนะฮะ
เอาละครับขอดูตัวอย่างก่อน
ครับ ครับ
เพลงแรกแต่ว่าอันนี้คือเป็นการ ร้องยังไม่ถึงขนาดแต่งองค์ทรงเครื่องนะแต่ว่าเอาให้ดูก่อนว่างิ้วที่ร้อง
ครับ แต้จิ๋ว
ที่แต้จิ๋วว่าเป็นอย่างไรในเพลงอะไรครับ
เป็นยังไง ครับเอ่อเพลงแรกที่เราจะแนะนำก็คือเพลง เอียวเอียงเจียวซือกุยเป็นเรื่องของตระกูลหยางนะฮะ
ครับ
และขับร้องโดยนะ คุณโซปุงเล้ง
ไปชมแล้วกัน
ในพุทธศาสนาแต้จิ๋ว
ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ
ครับ
ลุยง่างมีโม จากใจกังลัง ปังหัวกุย เอกนี้ ยองกอย อิวอิวชิว อิว อิวชิวอิวโฮ 大国东秋月色南无东王应注太河西不王上不中南来八王天，天土通。哦，听点一公安，公安去，声声起床，王王比亚里。
客客嘅名古点点天音土相比，只在刀啊，金山拖钱买东部，却不在德国相乌不靠伊。登结老伯，为白花乌，是一旁一一不不记。不好心多一帮人之主，只样心天对心气，幸福水凉风凉熬熬，下个安康啊，无愁错哟娘一样。天太请太好清太红红，有的要食，有的问你，王却不归望安，鸟声何甘之？两地情人讲这时啊，七个成花，七个成花，倾团样老天不归离人。强行归去，袂有袂有去。
อ่า
ครับเป็นยังไง
เอ่อก็ ตอนที่อาจารย์เม้งได้พูดถึง